ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาผู้ชมมาที่หน้าที่ว่าการอำเภอสทิงพระนะครับ เพื่อที่จะมาพูดคุยกับท่านนายอำเภอสทิงพระเกษตรอำเภอ และก็พัฒนาการอำเภอ เกี่ยวกับการจัดงานวันลูกโหนด และก็ของดีอำเภอสทิงพระครับ อยากจะถามท่านนายอำเภอนิดหนึ่งว่าวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้เพื่ออะไรครับ
อ๋อครับไอการลูกโดดกับงานของดีสทิงพระนี่เป็นประเพณีของอำเภอสทิงพระมาเป็นเวลาถึง
ครับครับ
30 กว่าปีนะครับครั้งนี้ก็เป็น3ปีครั้งที่
อืมครับครับครับ
34 แล้ว
อืม
นะครับ การจัดงานก็วัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมเรื่องการขาย
ครับ
ผลิตผลของอำเภอเราที่มีชื่อเสียงก็คือลูกตาลโตนด
ครับครับครับ
นะครับ จากการจัดงานเหล่านี้ก็ส่งผลให้การจำหน่ายผลิตผลของลูกตาลโตนดเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะ ส่งขายไปยังพื้นที่ต่างๆ ได้จำนวนมากมายนะครับและ
อืมครับ
ปัจจุบันนี้ก็สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆ ให้มีความหลากหลาย และก็มีการแปรรูป
ครับ
ที่จะส่งเสริมการขายให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นในการจัดงานของปีนี้เราก็จะต่อยอดไปถึงเรื่องของการท่องเที่ยวกับวิถีชีวิตของ
ครับครับ อืม ครับ
คนสทิงพระตามวิถีโหนดนาเลเพื่อที่จะให้คน ข้างนอกหรือผู้ที่สนอกสนใจนะครับ ได้มารู้ความเป็นมารู้วิถีชีวิต
อืม
รู้วัฒนธรรม
ครับ
รู้ประเพณีของพี่น้องชาวสทิงพระ และถ้าสนใจก็จะได้มาท่องเที่ยวในพื้นที่ของบ้านเราครับ
อันนี้จะจัดเมื่อไหร่ครับ
เริ่มตั้งแต่วันที่ 12 ถึง 18 มิถุนายนนี้ครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นเตรียมการนะครับ
เตรียมการอยู่ ในงานนี้จะมีอะไรบ้างครับที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มาดูมาชม
วันแรกนะครับเราก็จะ จัดริ้วกระบวน
อืม
คือนำของดีของอำเภอสทิงพระเรานะครับ
ครับ
ให้จัดเป็นริ้วกระบวนเป็นลายท้องถิ่น
ครับ
ซึ่งท้องถิ่นก็จะไปคิดร่วมกับผู้นำในพื้นที่นะครับทั้งปราชญ์ชาวบ้านผู้นำท้องที่ก็มาคิดกันว่าในแต่ละท้องถิ่นนั้นตำบลนั้นเรามีของดีอะไรที่จะนำเสนอ
อืม ครับ ครับ ครับ
ให้ผู้คนได้รับทราบนะครับในแต่ละท้องถิ่นก็จะมารวมแล้ว
ครับครับ อืม
12 กระบวน
ครับ
ซึ่งจะเป็นรูปกระบวนที่มีการจัดนำของดีนำอัตลักษณ์นำผลผลิตอะไรที่มีชื่อเสียงของแต่ละ
อืม ครับผม
ท้องถิ่นของแต่ละตำบลเนี่ยออกมานำแสดงก็จะสื่อให้คนทั่วไปได้เห็นถึงของดีของอำเภอสทิงพระเราครับ
อืม ในวันนั้นนอกจากมีรูปขบวนแล้วมีการประกวดสินค้าผลิตภัณฑ์ทางเกษตรเนี่ยอยากให้ ทางเกษตรนะครับคุณนราศักดิ์ ขุนแก้วเนี่ยได้อธิบายถึงว่าในวันนั้นจะมีการประกวดสินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรมีอะไรบ้างที่จะ นำมาให้เกษตรกรได้นำมาประกวดครั้งนี้ครับ
ครับในส่วนของ งาน วันลูกโหนดนะครับและ
ครับ
ของดีสทิงพระครั้งที่
ครับ
34นะครับนอกจากที่จะมี เรื่องริ้วขบวนแล้วเนี่ยครับ
อืม
ในงานเนี่ยวันที่ 12เนี่ยครับ
ครับ
เราก็จะมีการประกวดผลผลิตทางการเกษตรนะครับ
อืม
ผลผลิตทางการเกษตรในวันนั้นเนี่ยครับ ขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นสินค้าพระเอก
อืม ไปอีก
ก็คือลูกโหนดบ้านเรานี่เองนะครับ
ครับครับครับ
การประกวดลูกโหนดเนี่ยนะครับเราก็จะประกวดด้วยกัน 2,000 นะครับที่มีในพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นลูกโหนด
อืม
พันธุ์ข้าวนะครับ
ครับ
แล้วก็ลูกโหนดพันกา
อืม
นะครับซึ่งจะให้ เกษตรกรในพื้นที่นะครับหรือผู้นำเนี่ย
ครับ
เขาได้ ส่งผลผลิตทางการเกษตรมาประกวดในวันนั้น
อืม
นะครับนอกจาก ผลผลิตพระเอกอย่างลูกโหนดแล้วเนี่ยเราก็มีพืชเศรษฐกิจที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวสทิงพระเรานะครับ
ครับ ครับ อืม
ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับซึ่งที่นี่เนี่ย
มะพร้าวน้ำหอมกำลังดังอยู่ตอนนี้
ใช่ครับค่อนข้างมีคุณภาพที่ดีด้วยนะครับแล้วก็กล้วยน้ำว้านะครับ
กำลังดัง ครับ ครับ กล้วยน้ำว้า
ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี
ครับ อืม
นะครับนอกเหนือจากผลผลิตทางการเกษตรแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาจากต้นตาลโตนดนะครับก็คือก็จะมีน้ำตาลโตนดเหลว
มี อ่า อ๋อน้ำตาลโตนด
นะครับแล้วก็น้ำส้มโตนดนะครับซึ่งเป็น สินค้าที่ผูกกับวัฒนธรรมโดยเฉพาะเรื่องการปรุงอาหารเรื่องนำไปใช้ในการทำของกินต่างๆได้มากมายนะครับอันนี้ก็คือสามารถสร้างรายได้แล้วก็สร้างเศรษฐกิจให้กับชาวสทิงพระได้เป็นอย่างดีครับ
อืม ครับ แล้วมีการจัดรางวัลอะไรอะไรไปบ้างที่จะผู้ชนะเลิศอะไรเนี่ย
ในส่วนของรางวัลเนี่ยนะครับเราก็จะมีรางวัลเงินสดให้นะครับ
ครับ อืม
ลำดับ 1 2 3 พร้อมกับเกียรติบัตรนะครับแล้วก็ผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งหมดเนี่ยเราก็จะ
อืม ครับ
ให้ รับกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
อืมอืม
นะครับในงานวันพิธีเปิดครับ
วันที่เปิดถึงวันไหนครับท่าน
วันที่12ครับ
อ๋อวันแรกเลย
12 มิถุนาวันแรกเลยครับ
วันแรกเลย
ครับ
อยากจะถามทางพัฒนาการที่หนึ่งว่า ผลิตภัณฑ์สินค้าที่แปรรูปเกี่ยวกับตาลโตนดเนี่ยในอำเภอสทิงพระตรงนี้ดังมากเป็นสินค้าโอท็อปเนี่ย ที่ดังๆที่ยกตัวอย่างให้กับ นัก ท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนได้รับทราบเนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นโอท็อปชั้นหนึ่งอยู่ตอนนี้ครับ
ค่ะตอนนี้สำหรับตัวผลิตภัณฑ์จากตาลโตนดนะคะของสทิงพระเนี่ยซึ่งเราได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยตั้งแต่จากยอดถึงส่วนโคนเลยนะคะซึ่งจะมีผลิตภัณฑ์หลากหลายทั้งของใช้ทั้งของกิน
อืม ครับครับครับ อืม
แล้วก็พวกหรือเครื่องดื่มอะไรพวกนี้นะคะหรือตอนนี้
เดี๋ยว เดี๋ยว
อันนี้
นี่เนี่ย
ที่ออกสู่ตลาดแล้วก็ไปต่างประเทศ
อ่า
อันนี้เนื้อไม้ครับ
แล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเส้นใยตาลโตนดนะคะซึ่งได้แปรรูปเป็นกระเป๋าเป็น
เส้นใยนี่เส้นใยครับ
นี่เส้นเดียวกัน
เส้นใยค่ะแปรรูปเป็นกระเป๋ารูปแบบต่างๆทั้งหรือวัยของวัยรุ่นก็มีนะคะแล้วก็ของผู้คนทำงานก็มีนะคะที่
อ่า อ่าครับ
อันนี้ก็สวยครับ
จะนำไปใช้ในงานต่างๆ
อืม
ว่าจะเป็นงานออกงานที่เป็นงาน
อันนี้ก็โอเค
งานเป็นทางการนะคะหรือ
ครับ
อืม
ว่าเป็นลำลอง
ครับ
อันนี้แบบนี้ใบเท่าไหร่นี่ตกกันแบบนี้
นะคะ แบบนี้เนี่ยใบหนึ่ง2,000ค่ะใบหนึ่ง 2,000บาท
อืมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเป็นการยกระดับคุณภาพ
ค่ะ 2,000 บาทนะคะ ยกระดับค่ะ
อืม
ยก
พัฒนาเพื่อจะให้เพิ่มมูลค่าของตาลโตนด
แล้ว ถ้า มีที่ตั้งเป็นขวดเป็นขวดนี้เป็นอะไรนี่แบบนี้
อันนี้
อันนี้จะส่วน
นี่ช่วย ที่ช่วยบอก
อันนี้ก็จะเป็น
อ่า
ส่วนของ เหล้ารำนะคะเหล้ารำนะคะซึ่งอันนี้เป็นตัวที่พัฒนาขึ้นมาใหม่นะคะต่อยอดจากตัวน้ำตาลสดนะคะตัวน้ำตาลสด
อ่าอ่าครับ ครับจะ น้ำตาลสด อืม
ซึ่งแต่เดิมเนี่ยทุกท่านก็จะทานแต่น้ำตาลสดแต่ปัจจุบันนี้เราจะมาเป็นเหล้ารำนะคะจะมาเป็นรับเบียร์นะคะก็จะมีนะคะแล้วก็เป็นไซรัปนะคะเป็นไซรัปเป็นน้ำตาลผงเป็นน้ำตาลแว่นนะคะเป็นผงโกโก้ที่ผสมด้วยตาลโตนดเป็นกาแฟ
อืม อืม อ่า โอ้พัฒนาไปไกลแล้วตอนนี้
three in one นะคะแล้วก็มีส่วนของน้ำตาลโตนดนะคะด้วยนะคะแล้วก็มีพวก
อืม
ที่เป็นไอ้น้ำตาลปึกจากตาลโตนดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีอยู่หลากหลายแต่อันนี้ก็เป็นพวกอาหารแล้วนะคะของใช้แล้วยังมีอย่างวันนี้ค่ะอย่างนี้ที่ท่านนายอำเภอท่านเกษตรอำเภอแล้วก็
ครับ อืม อืม อืม
ท่านเจริญกิจนั่งเนี่ยนะคะจะเห็นว่าเราใช้ทางตาลนะคะซึ่งปกติแล้วทางตาลเนี่ย
อืมอันนี้โต๊ะโต๊ะ
ก็จะเป็นสิ่งที่ใช้
ที่โต๊ะ
ไปใส่ไฟสำหรับเคี่ยวอย่างเดียวแต่ปัจจุบันเราแปรรูปเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะซึ่งสร้างรายได้ให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะคะ
อืมอืม แปรรูปให้มี สร้างมูลค่าสินค้าเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ ให้เพิ่มขึ้นนะคะก็สามารถจะสร้างรายได้อีกอันหนึ่งนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรายังพัฒนาตัว
อ่า
เอาใบตาลมาทำเป็นบล็อกสำหรับทำบาติกนะคะทำบาติกที่
อ๋อ
อ๋อเนี่ยอ๋อครับ
เห็นลวดลายอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ได้ใช้ทองเหลืองนะคะแต่เรา
อ๋อ
อืม
ใช้ใบตาลนะคะมาทำเป็นลวดลายนะคะ
อันนี้นี่ใช่ทั้งนั้นเนี่ยนี่เป็น
ใช้หมดเลยค่ะใช้ใบตาลหมดเลยมาเป็นลวดลายนะคะ
อ๋อ อ๋อแล้วนี่
อ๋อ
โอ้
แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาตัวลูกตาลสุกเนี่ยค่ะให้มาเป็นสีสำหรับใช้ทำบาติกด้วยมาย้อม
เออ อืม อ๋อมาย้อม มาย้อมมาย้อม
สีมายอมมายอม
ด้วยค่ะมาย้อมด้วย
อ๋อครับอันนี้ก็
อันนี้ก็กำลังทำอยู่ค่ะ
พัฒนาไปอีกขั้นตอนหนึ่ง
อีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ
เพื่อยกระดับ พี่น้อง ตาลโตนดในอำเภอสทิงพระครับ
ครับ
ค่ะ
ท่านนายอำเภออยากจะเสริมอะไรอีกเพิ่มเติมไหมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์พวกเหล่านี้ครับ
คือผลิตภัณฑ์เหล่านี้ตอนนี้กำลังเริ่มพัฒนาอยู่นะครับเพราะว่าของเราก็จะมีอยู่ประมาณกี่กลุ่มที่ทำผ้าเนี่ย
ครับ
ที่ทำผ้าของเราจะมีอยู่กลุ่มเดียวค่ะ
กลุ่มเดียวนะครับก็พยายามที่จะพัฒนาให้เป็นที่เอกลักษณ์ของสิ่งพระของเราก็ต้องไปเชื่อมกับต้นตโนดผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้จะผลิตออกมาเป็นโอท็อปที่จะมีชื่อเสียงต่อไปนะครับแต่สิ่งที่อยากจะนำเรียนก็คือในเรื่องของวิถีชีวิตเรื่องของบ้านเกิดหลวงปู่ทวด
อืม อืม ครับ ครับ
นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งณวันนี้ที่เป็นที่สนใจของคนทั่วไปนะครับถ้าใครสนใจที่จะมาดูวิถีชีวิต โดดนาเรนะครับเพราะว่าเรามีสถานที่นะครับต้นโหนดต้นตาลตะโนดนี่เชื่อได้ว่าตะติงพระเรานี่น่าจะมีต้นตะโนดมากกว่าเพื่อน
อืม
นะครับ
อืมครับ
แล้วก็มีชายทะเลที่สวยงาม20กว่ากิโลเป็นชายหาด จากด้านอ่าวไทยนะครับมีชายหาดที่สวยงามมีอาหารทะเลที่สดใหม่แล้วก็
อืม
อุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับ ส่วนฝั่งด้านตะวันตกก็จะเป็นทะเลสาบสงขลาเราก็มีอุทยาน นกน้ำนะครับกูขุดนะครับเขตน้ำล่ากูขุดเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จะมาดูเรื่องของธรรมชาตินะครับดูความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำในทะเลสาบสงขลานะครับก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ผู้สนใจ
กูกด อืม ครับ
จะมาเที่ยวจะมาชมในพื้นที่ของเราก็ยินดี
มีร่องแพด้วยค่ะ
แล้ว
ต้อนรับครับ
ในการจัดงานวันลูกโดดเนี่ยทางอำเภอมีให้นักท่องเที่ยวชมอะไรบ้างเกี่ยวกับ อย่างมีรถรางอะไรไปชมวัดชมอะไรมีได้จัดไหมได้จัดไหม
มี มี ค่ะมีค่ะในวันงานเราจะมีรถรางของชุมชนท่องเที่ยวตามรอยบ้านเกิดหลวงปู่ทวดเนี่ยมาให้บริการนักท่องเที่ยวสำหรับการไปชมอุทยานนกน้ำชมทะเลสาบแล้วก็เชื่อมกับแพประชารัฐคลองลีค่ะ
อ่า อ่า อืม อ๋อครับ
ที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ไปเช็คอินนะคะจุดที่ล่องแพด้วยค่ะ
แบบนี้อาจจะให้นักท่องเที่ยว มาทำไมมาลงทะเบียนหรือว่ามาลงชื่อยังไงมา
มาลงชื่อที่ในงานหน้างานได้เลยค่ะ
ที่อำนวยการกองอำนวยการ
ค่ะก็ตรงจุดตรงนี้ค่ะจุดที่นั่งแถลงข่าววันนี้ค่ะจุดตรงนี้จะเป็นจุดที่จัดนิทรรศการ
อืม อืม อืม
สำหรับชุมชนท่องเที่ยวนะคะ 3ชุมชนก็คือร่องแพ
อืม ครับ
เลสาบตาดเจ้าแม่อยู่หัวของคลองลีนะคะท่องเที่ยวบ้านเกิดหลวงปู่ทวดแล้วก็ท่องเที่ยวอ่าวไทยนะคะของชุมชนบ้านผังสายมาจัดออกบูธอยู่ในงานนี้อยู่แล้วค่ะคนท่องเที่ยวสนใจทริปไหนก็สามารถจะจองได้ค่ะ
อ่าอ่า ครับสุดท้ายอยากให้ท่านนายอำเภอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวงานนี้กันเยอะๆเนี่ย เชิญครับนายอำเภอครับ
ครับก็ขอเชิญชวนนะครับงานวันลูกโหนดกับของดีสทิงพระ แค่เป็นการนำของดีของอำเภอเรามาเพื่อที่จะให้ทราบได้เห็นว่ามีอะไรบ้างนะครับแต่ในระยะยาวเนี่ยถ้าท่านสนใจที่จะมาตามมาดูวิถีชีวิตมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอำเภอสทิงพระซึ่งมีมากมายนะครับเรามีวัดที่จำนวน
อืม ครับครับ
หลายวัดนะครับมากแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นบ้านเกิดหลวงปู่ทวดเป็นสถานที่ที่ฝังโลกสถานที่ที่หลวงปู่ทวดบรรพชาสถานที่ที่หลวงปู่ทวดไปปลูก พ่อแม่หลวงปู่ทวดไปปลูกเปลนะครับรวมไปถึงวัดพระโคะที่หลวงปู่ทวดมาบูรณะซ่อมแซมซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนทั่วไป
อืม ครับ ครับ
ได้สักการะและก็มีความศรัทธามาอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจที่จะมาท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนะครับหรือว่าท่องเที่ยวเชิง
อืม ครับ
ทรัพยากรธรรมชาติหรือการอนุรักษ์ต่างๆเหล่านี้เรามีให้หมดนะครับก็อยากจะเชิญชวนครับ
ครับครับ ครับ ครับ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 ก็ ต้องขอบคุณท่านนายอำเภอและก็พนักงานอำเภอและก็ท่านเกษตรอำเภอนะครับวันนี้ที่มาให้รายละเอียดเกี่ยวกับงานวันลูกโดดนะครับก็อยากเชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวทั้งหลายที่ ชมธรรมชาติหรือว่าสัมผัสสิ่งต่างๆในอำเภอสทิงพระไม่ว่าทะเลสาบทะเลอ่าวไทยนะครับซึ่งมีบรรยากาศที่สวยงามนะครับตอนเย็นๆสามารถที่จะ ไปทานอาหารที่กูขุดและกลับมาดู
ครับ
ฝั่งอ่าวไทยนะครับซึ่งมีหาดสวยนะครับ
ใช่ครับ
มีที่ชมวิวเรียบร้อยนะครับอยากจะเรียนเชิญนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านให้มาเที่ยวที่อำเภอสทิงพระกันเยอะๆนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับ
ทั้งสามท่านอีกท่านหนึ่งครับครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ